ชุดบทสวดมนต์พระคาถาพลิกชีวิต หากคุณผู้ชมท่านทั้งหลายมีความเชื่อเรื่องดวง ก็ย่อมรู้ว่าดวงของคนเรานั้น ย่อมมีขึ้นมีลง ตามจังหวะชะตาชีวิต ตามลัคนาเวลาตกฟาก คนเรานั้นไม่เหมือนกัน จึงต้องมีบทสวดมนต์เพื่อเสริมดวงชะตา เสริมบุญกุศลหนุนดวง ให้พังพลูไปด้วยโชคลาภวาสนา ด้วยฤทธาพุทธคุณแห่งพระพุทธมนต์ จึงได้ก่อเกิดเป็นพุทธมนต์ ปลุกดวงชะตาพลิกชีวิตให้กับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองครับ วันนี้ช่อง Aueaangkun จึงขอเบิกพระคาถาแห่งครูบาอาจารย์ เป็นชุดพระคาถาที่มีพุทธคุณสูง ผู้ใดสวดภาวนาก็เห็นผลได้ทั้งนั้น ขอเพียงมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ก็สำฤทธิ์ผลแหล หากท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว โปรดสำรวมจิตให้อยู่ในสมาธิ แล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาตาวะ ปาริโตสันเต มานะวัฏเถ ปะรมัตถิโน นามิโต เทวสังเคหิ มานะคาตัง นะมามิ นะมัสสามิ ปาสุ อุชา วิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมานะ มุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินันทริยัง นะมามิหัง ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยัปปัตตาจนิพยา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตโม นะปาปะกัง สุปินัง ปัสสติ มาตาวะปาริโต สันเต มานะวัฏเถ ปะรมัตถิโน นามิโต เทวสังเคหิ มานะคาตัง นะมามิ นะมัสสามิ ปาสุอุชา วิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมานะ มุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินันทริยัง นะมามิหัง ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยัปปัตตาจนิพยา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม นะปาปะกัง สุปินัง ปัสสติ มาตาวะปาริโต สันเต มานวัฏเถ ปะรมัตถิโน นามิโต เทวสังเคหิ มานะคาตัง นะมามิ นะมัสสามิ ปาสุอุชา วิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมานะ มุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินันทริยัง นะมามิหัง ทุกขปัตตา จนิทุกขา พยัปปัตตา จนิพพยา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตโม นะปาปะกัง สุปินัง ปัสสติ ผู้ใด ได้ฟังพระคาถาบทนี้แล้วไซ แม้แต่พยามารตนใด ก็มิกล้ากล้ำกาย แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรตนใด ก็มิกล้าจองเวรจองกรรมแหล่ เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนา เงินทองวิ่งเข้าหา มีทรัพย์เต็มกระเป๋า หากดวงชะตามีแต่เรื่องร้าย ก็จะกลายเป็นเรื่องเบา ทุกโศกหมดเศร้า พบทางนิพพาน ทั่วหน้ากันเทิน คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อติชม เป็นกำลังใจให้แก่ช่อง Aueaangkun ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สัญญาว่าจะนำบทสวดพระคาถาดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ